วันนี้มาตามต่อทีมงานเสี่ยเล็กครับมาดูทีมงานเสี่ยเล็กดันดินกอง ปรับที่ครับนี่ ปรับที่ เสี่ยเล็กอีกแล้วครับ ตามต่อช็อตมันๆครับช็อตเด็ดช็อตเด็ดพี่น้อง อืม ดันดินทำที่บ้านนะครับนี่ปรับที่บ้าน นี่ กับนี่ โอ้แดดไหมครับแดด แดดจะร้อนหน่อย อาจจะถมไปนานแล้ว อืม อันนี้ฟอร์ดนะครับ หกหกหกศูนย์ โอ้ ดินลมอยู่ ยังนุ่มเลยครับกำลังนิ่มเลย อือหือ ดันกิ่งกองครับน่าจะกองละสามสิบบาท กองละสามสิบบาทก็นี้ก็ประมาณสัก ห้าสิบเที่ยว อืม คุณปู อันนี้น่าจะเป็นคุณปูเลยแหละครับ เป็นเก่าเลย อืม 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 ไปครับ เก็บงานเลย นี่ สวยสวย อืม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับปรับแต่งมาแล้วคันนี้เป็น power เรียบร้อย อืม น้ำมีดก็น่าจะประมาณเมตรหกสิบ แต่จับสวยอยู่ครับ อืมนี่ทางเกือบเข้าป่า สวย อืมสำหรับงานดินกองครับ <coughs> อืม โอ้ แรงแรง อืม เทอัดกองเลยนะครับนี่ อัดกองเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแถวละสิบห้าน่าจะประมาณ ห้าหกสิบเที่ยวอืม โอ้ สวยสวย อืม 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 สวยครับ ย้อนแสงนะครับ โอ้ คุณปูคุณปู นี่แหละคุณปูฟอร์ดหกหกหกศูนย์นะครับอันนี้ ควันนี่ เริ่มมีควันแล้วครับ อืม นี่ อืม อืม ติดต่องานได้ครับรับงานครับเศษศรีนรงค์นะครับ เขตศรีนรงค์ ได้หมดเลยครับจังหวัดสุรินทร์ ปรับที่บุกเบิกป่าติดต่อเสี่ยเล็กได้เลยครับ งานนี้งานเดิน โอ้โห อืม เก็บขอบข้างนะครับ อืม สวย อืมนี่ นี่ นี่ อืม นี่ โอ้ ขอบครับสายอัดสายอัด เฮ้ย เฮ้ย อืมเก็บงานข้างไปก่อนครับ ไส้ในก็น่าจะประมาณนี้มันดันไม่น่ายากครับแต่เก็บเก็บข้างดินจะออกบ้านเขา คุณปูในแรงจริงๆครับ อืม อืม สวยสวย ฟังแต่เสียงก็รู้แล้วว่าโอ้ อืม อืม เสียงหางก็ยังไม่ค่อยโยกเท่าไหร่นะครับตอนนี้ เจ้าของ เก็บเสนียบเลยครับ อืม อืม อันนี้ขับเพลาเดียวนะครับนี่ ขับเพลาเดียว ชุดเครื่องก็น่าจะมาจากนอกหมดเลยครับคันนี้ ไม่น่าได้ผลิตบ้านเราเพราะว่านำแต่สมัยแต่ก่อนเขานำเข้ากันครับ อืมแรงจริงๆนี่ก็น่าจะเก็บไส้ในเก็บขอบนอกเสร็จแล้วก็มาเก็บไส้ในค่อยก็ปรับให้มันเสมอ จะได้ครับ นี่ เจ้าของก็จะเริ่มเรียนรถหาเอียงหามุมแล้ว รายละเอียดครับบางคันก็จะรับเป็นงานดันชั่วโมงครับ แต่แถวนี้ก็เขารับเป็นกองกองละสามสิบบาท น่าจะกองละสามสิบบาทอ่ะ บางคนก็ รับเป็นชั่วโมงชั่วโมงละห้าร้อย นี่โอ้โห สุดจัด อืม นี่ อืมนี่ นี่ โอ้โห ตัดรอบเดียวเลยครับนี่ นี่น่าจะตัดยอดรอบเดียวเลยตัดยอดแล้วก็แต่งเลยครับ ทำงานเร็วมาก อืม มีย้ำมีย้ำมีย้ำ คุณครูมีย้ำ อืมดินก็เพิ่งน่าจะเพิ่งเทแต่ว่าฝนตกครับทีนี้มันก็เลย ฟูฟูหน่อยรถก็เลยอาจจะไม่ค่อย ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจช่องดีเซลรถไถซิ่งด้วยนะครับ อาจจะทำคลิปสลับกันไปกันมา เป็นรูปบ้างเป็นคลิปบ้างแล้วแต่โอกาสว่างก็ มาต่อเสี่ยเล็กกับ อี พี สองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ